โอ้โห เนื้อปูจมเขี้ยวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทานอาหารที่ร้านอาหารวิวทะเลซีฟู้ดชะอำกันค่ะ มีอาหารอร่อยๆมากมายค่ะ มีข้าวผัดปู ไข่เจียวปู กันเชียงปูผัดพริกเหลือง สตอผัดกุ้ง ซดน้ำด้วยต้มยำทะเลอร่อยๆ ตามด้วยปลาช่อนลุยสวนน่าทานมากๆเลยค่ะ กุ้งทอดกระเทียมเจียวชุ่มๆ ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ จะเห็นได้ว่าเมนูน่าอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ กุ้งทอดกระเทียมแบบกรอบๆ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด นอกจากนั้นเรายังมีทอดมันกุ้งอร่อยๆอีกด้วยค่ะ ผ่านมาไม่ถึงชั่วโมงก็เรียบเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ถ้าผ่านมาแถวนี้ชะอำนะคะ ก็แวะมาทานได้ที่ร้านนี้นะคะ ขอให้ทุกเพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขกับการรับประทานอาหาร โชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามที่สำคัญกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ